อรุณสวัสดิ์ยามเช้า โอ้ ลูกพี่ทำอะไรเนี่ย โอ้ อยู่กับผมเอกดัมซิ่งครับผมอยู่สู่อาณาจักร หัวหน้ากรวย ทำอะไรลูกพี่ เติมน้ำมันพืช <laughs> เหงื่อแตกแต่เช้าเลยลูกพี่ <laughs> เหงื่อออก ไปไหนเนี่ยไปไหน ไปไหนไม่บอก ผมจะตามหาเจอไหมเนี่ย
ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้ว่าหัวหน้าจรวยจะไปไหนครับวันนี้ มาตรวจสอบปีกนะที่เมื่อวานนี้ไปตะครุบเอ่อ ตีป่ามายังทนทานไหมถ้าทนทานนี่ช่างเบิ่มเชื่อมผ่านนะ <laughs> โอ้ผ่านนี่ผ่านผ่านผ่าน มันต้องได้แก้ไหมนะลูกพี่ ต้องได้แก้ไหมนี่ แก้ แต่ผมเห็นไอ้คันสองร้อยที่ขุดอยู่ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้อยู่โคกกระชาย เอ้โกปิโก้นะ ทะแยงมานี่เลยลูกพี่ ทะแยงมานี่แหละ ขึ้นมาอย่างนี้แหละ
ไม่จะเอาให้มันชนเหงือกถ้าชนเหงือกก็จบเลยไง
ชนชนเหงือกตัวเนี้ยนะ
เออ
เอ้ยคันสองร้อยมันมาถึงเนี่ยเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละ
แล้วมันเฉียงมันขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันปล่อยยาวขึ้นมาอีก เติมน้ำมันไฮดรอลิกครับผม ยามเช้าเช็ครถไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะไปไหนนะอู้เติมสองกะลอนเลยป่ะ ป๊าด โอ้กะลอนครึ่ง <laughs> น่าจะไปตีป่าเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
จบแล้ว
จบแล้ว ไม่รู้หัวหน้าจร๊ยไปไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะตามหาเจอนะทุกคนหรือเปล่า ผมต้องไป ประคนใช้ก่อน เอ้ยโอ้โห ก็หล่นน้ำอยู่ยังไม่เหยียบน้ำได้ยัง โอ้ ครับเจ้าแคทก็กำลังจะออกงานครับผมเป็นงานชั่วโมงแน่นอน วิ่งงานเดี่ยวครับ ช่วงนี้ก็ วิ่งงานเดี่ยวก็ทำโคกหนองนาไม่รู้ว่าไปโรงงานโคกหนองนาหรือเปล่าพี่น้อง หัวหน้าจร๊ยนี่ปลอถามก็ไม่บอกอีก บอกหน่อยเถอะ ผมจะได้ตามหาเจอลูกเพะ นี่ครับ เนี่ยหัวหน้าจร๊ยบอกว่านี่แหละ ที่สาเหตุที่เปื้อนจระบีนะเพราะอัดถ้าไม่อัดนี่ไม่เปื้อน <laughs> เปื้อนยันกระจกเนาะดูว่า
มัน แต่ตรงนั้นมันก็เป็น หน้าน้ำอยู่ตรงนั้นแต่ว่ามัน
นี่ก็ อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้รถหกล้อก็จอดไปหน่อยก่อนนะพี่น้อง เนื่องจากหัวหน้าจร๊ยก็มีงานโคกหนองนาเข้าครับไม่รู้ว่ากี่ลูกครับพี่น้อง นี่ครับเจ้าแคทนี่สภาพนี้ก็หกเจ็ดปีแล้วนะยังสภาพ งดงามสวยคือเก่าครับแต่ นี่แหละ สภาพยังไม่ช้ำนะครับผมโอ้หัวหน้าจร๊ยนี่เฮียได้หัวหน้าจร๊ยมาดูแลรถนี่สุดยอดอ่ะหัวหน้าจร๊ยดูแลรถได้สุดยอดมาก ตูดก็ไม่ลายนะมาดูครับ แม้ทารางนี่เงาวับอะ ไม่ต้องพูดถึง ส่วน รถหกล้อนี่พ่นสีรองพื้นไปแล้ว ไม่รู้ว่าเฮียนงจะเอาสีอะไรนะครับผมขัดอะไรเรียบร้อยแล้ว พี่น้อง โอ้นี่ ยกหัวเครื่อง เครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี นะครับ เครื่องเก่าเฮียนงมีเยอะครับ อันนี้ซื้อชื่อ หัวกับคัตชีคัตซีมา หัวคัตซีนะครับแล้วก็เอามาเอาเครื่องที่นี่ อันนี้ได้ข่าวว่าเครื่องตัวนี้น่าจะใช้ใส่กับ รถเทรลเลอร์นะเขาถอดออกหรือเปล่าไม่แน่ใจเครื่องตัวนี้นะครับ รอติดตามชมครับคันนี้ครับ น่าจะได้ไปลงบ่ออยู่สายสอง สระหลวงแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปลงตอนไหนโอ้เริ่มอันนี้แล้วครับ เริ่มจะขึ้นปิดกั้นข้างหลังแล้วก็ทำจงอาง อู้รถพ่วง สามหกศูนย์ อู้เริ่มทำจงอางแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้เพนลายไหมนี่ <laughs> ส่วนรถเกี่ยวก็มีสองคันครับ ดี ซี เจ็ดศูนย์ เออพี่น้องเอ้ยยามเช้าครับไม่รู้หัวหน้าจร๊ยไปออกงานไหนนะ เขาบอกยังไม่รู้ครับ แต่นี่ก็พ่นสีรองพื้นก็ ลงสีได้หรือเปล่า แต่ไม่รู้ว่าสีอะไร รอติดตามชมครับว่าสีอะไร เมื่อวานนี้ไปตีมาป่ามานี่ ปีกไม่หักนะพี่น้องนะถ้าไปตีป่านี่ต้องควรระวังครับกลัวมันจะหัก สงสัยว่าจะน่าจะติดไว้ถาวรเลยหรือเปล่าไม่แกะถ้ามันได้ทรงน่าจะติดไว้ถาวรนะครับ งานชั่วโมงกับโคกหนองนาครับช่วงนี้ลุยงานชั่วโมงกับโคกหนองนาไปก่อนครับหัวหน้าจรวย โอ้ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับ รถพ่วงมาดำหินดำทรายให้ทีมงานเรืองแสงครับนี่ โอ้รถสวยรถหล่อรถหล่อ แก้ว วันนี้ก็จะพา เอฟ ซี ไปดูทีมงานเสียสุนนะครับผมเสียสุนทุนเยอะนะครับ แม่เลยว่าตอนเช้าผ่านมาเห็นว่านาจรวยกำลังก้มๆเงยๆเลยเข้ามาถามดูครับว่าไปที่ไหนไป พี่เดี๋ยวโทรหาเด้อ ไปครับเดี๋ยวเราจะยามเช้านี่เดี๋ยวเราค่อยไปหาหัวหน้าจรวยนะ ว่าหัวหน้าจรวยจะไปไหนไม่ไปได้เขาไม่บอก ไม่บอกเดี๋ยวเราไปธุระอยู่ที่ประโคนชัยกัน เดี๋ยวเราไปธุระเสร็จก็ เดี๋ยวค่อยถามเจ๊พึ่งครับเย้เดี๋ยวเจ๊พึ่งก็บอกว่าไปที่ไหนเนาะพี่น้อง นี่ไอ้ไอ้เหลืองอลามมาแทนมากระดออะไรอยู่นี่ มาอะไรเฮ้ย ไปไหน มาอะไร หรือว่าไปวิ่งงานวะ เหลืองอลามงามแท้ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ